สวัสดีครับผมพบกับผมวันนั้นนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BB Thongrai ด้วยนะครับผมคือ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิป หลังแข่งแล้วกันเนาะ แล้วก็ วันนี้เป็นวันที่ 4 ตุลานะครับเป็นวันจันทร์ เป็นวันจันทร์นั่นแหละซึ่งผมเนี่ยต้องมีฉีดผมต้องมีแข่งวันที่ 8 แข่งวันที่ 8 ตุลาและผมฉีดวัคซีนวันที่ 9และเป็นฉีดเข็มของไฟเซอร์ซึ่งมันเสี่ยงมากๆว่าผมจะแข่งหรือเปล่า แต่ว่า ให้ผมเนี่ยลอง ปรับคิดดีๆก่อนว่ามันจะ ว่าผมแข่งเนี่ยมันจะโอเคหรือเปล่าเพราะว่าผมเนี่ย ลงอ่ะผมลงแข่งเนี่ยผมมากัปตันทีมเนี่ยแล้วผมก็ต้องลงแบบตัวจริงอยู่แล้วแต่ว่า พอผมนั่งคิดอีกทีหนึ่งคือ ผมสามารถไปแข่งได้แต่ผมเนี่ยจะไม่ลงเต็มแมตช์แน่นอน ผมอาจจะลงเต็มผมอาจจะลงแบบในลูกที่แบบ เสียไป 1-0 เสียแบบว่าโดนนำอย่างเงี้ยผมก็จะลงประมาณนั้นผมน่าจะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปดูตอนที่แบบไปฉีดวัคซีน ว่ามัน แล้วก็ตอนพักฟื้นหลังตอนช่วงหลังว่ามันจะ มีอาการอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้เพื่อเป็นการกำลังใจก็ยิงซับได้แชร์ด้วยนะว่า นะครับเดี๋ยวไปรอดูในวันที่ ใกล้จะฉีดวัคซีนแล้วกันเนาะไป โอเคครับผมก็ตอนนี้หลังจากที่ผมฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมไปดูนี่ นี่ผมฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะเป็นเข็มไฟเซอร์นะครับผม ก็ หลังจากที่ผม ฉีดเสร็จแล้วเนี่ยหมอบอกว่าให้ นั่งต่อใช้อาการประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็ผลออกมาก็คือไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าแค่อาการปกติแล้วผมไปถามเพื่อนหลายๆคนเลยว่าอาการเป็นยังไงก็ แขนแค่แบบแขนหนักแค่นั้นเองแค่แบบแขนหนักๆคือง่ายๆว่า ยกที่เป็นนับไอของหนักๆไม่ได้นะก็ประมาณ2วันนะครับก็คือว่าขนาดล้างจานน่าจะแบบไม่น่าได้แล้วล่ะ นะครับ คือแค่ว่าผมต้องทำไงก็ได้เพื่อให้มันแขนเนี่ยออกกับได้ เพื่อให้แขนเนี่ยได้ทำงานเนี่ยน้อยที่สุดนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมต้อง พักผ่อนนะครับต้องพักผ่อนพักยาวนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เนาะ สวัสดีนะครับผมวันที่ 30 ตุลาคมนะครับผมตอนนี้ผ่านไปเวลา 3 ชั่วโมงนะครับถามว่า 3 ชั่วโมงนี่คืออะไร 3 ชั่วโมงนี่คือผมไปฉีดวัคซีนนะครับ เข็มที่ 2 แล้วนะครับผมฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 แล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวจะให้ดู นะครับ นี่คือเข็ม 2 นะครับก็แตกต่างจากเข็มแรก เยอะมากๆนะครับแตกต่างกันเยอะมากนะครับเดี๋ยวผ่านประมาณสัก 1-2 วันแล้วกันถ้าเกิดว่าอาการมันไม่มีหรือมีอาการอะไรที่มันแทรกซ้อนอะไรเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้นะครับในเรื่องสรุปอาการแล้วก็ ใน feel บรรยากาศนะครับตั้งแต่เข็มแรกถึงเข็ม2เป็นยังไงบ้างเพราะว่า ตอนที่ผมไปฉีดวัคซีนเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายอะไรผมไม่ได้ถ่ายคลิปผมไม่ได้ถ่ายอะไรเลยในบรรยากาศนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันแล้วก็ให้ทุกคนนะคิดตามเนื้อคิดตามภาพแล้วกันนะครับผม ก็ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมยิงซับไลค์แชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ Comments มาได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆ สำหรับคนดูนะครับที่ ทักมาใน direct message ของ Facebook ของผมเนี่ยว่า อยากจะ เล่นเกมบอลหน่อยนะครับเพราะว่าผมปล่อยมา2คลิปเกี่ยวกับเกมบอลแล้วนะครับก็มีคนดูนะครับเข้ามาทักมานะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้จะเย็นๆนิดนึงนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยเวลาว่างเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับก็เวลาว่างในการเล่นเกมเนี่ยมันจะเริ่มน้อยลงเต็มทีแล้วนะครับก็ งานอันนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องงานที่กำลังจะมาในอนาคตก็คืองานในที่โรงเรียนหรือการบ้านเนี่ยแหละถ้ามันมานะครับอันนี้ผมจะต้องเตรียมพร้อมไว้ด้วยนะครับผมเพื่อแบบยอมเพื่อพร้อมรับสภาพว่าการบ้านมันจะมาในหนักหรือไม่หนัก เพราะว่าดูจากทรงก็น่าจะค่อนข้างที่จะหนักแล้วเพราะว่าไหนๆมันก็มาเป็นเชิงแบบเทอม2แล้วนะครับ แล้วก็ ในการซ้อมกีฬานะมันก็ต้องมีทุกวันแน่นอนยังไงก็ต้องมีทุกวันมันจะเลิกออกกำลังกายมันไม่ได้อะมันติดนิสัยผมออกกำลังกายมา5ปีแล้วออกกำลังกายที่แบบว่าเพื่อที่กำจัด ไอสิ่งที่มันความที่มันอ่อนแอเนี่ยผมจะกำจัดออกให้หมด ซึ่งถามว่าตอนนี้มันหายออกหมดตอนนี้มันหายออกหมดแล้วแต่ผมอยากจะสร้าง พละกำลังให้มันเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่ว่า มันจะ ไม่อ่อนแอมันจะไม่ป่วย นะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับ ปัจจุบันนี้แล้วก็อนาคตที่กำลังจะมานะครับผมในเรื่องสรุปอาการอะไรเนี่ยผมจะทำคลิปให้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
คือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่ให้ฉันทรมานไม่ต่างกันฉันก็ทำได้เพียงแค่ว่ามองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน